ไหนอะพี่ผีอะ
จะบอกให้กูก็กลัว
ขี้ใครอะ
กูมีลูกมีพ่อมีแม่เหมือนกัน
ร้องเซวาตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมาตะโกนเอาร้องให้ดังออกมา
แล้วน้องเวลาเขาไปเขาทีมเรามีอยู่หน้าที่แบบเฮ้ย อายุอาจจะน้อยสุดแต่ดูพลังเขาเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยน้องแสบมากโมเน่แบบหนูว่าโมเน่เป็นเด็กแสบมากใช่ไหม
ยังไงยังไง
น้องก็แสบค่ะแบบว่าเล่นดุกดิกดุกดิกตามภาษาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเหมือนน้องเป็นคนจริงจังด้านการทำงาน
ฉันมีเมื่อวานยืนล้างจานอยู่มีคนตีตูดฉัน
โมเน่
ใช่
เด็กมันเปรี้ยวเด็กมันเปรี้ยว
คือคุยยังไม่เคยถึง10 คำอ่ะใครตีตูดวะไอ้ยิ้มกันยิ้มไป
แล้วเด็กมากอ่ะ
เด็กแสบมาแล้วเด็กแสบมาแล้ว
ระวัง
พี่บอยต้องระวังไว้คนนี้นิด
มารุ่นใหญ่บ้างนะฮะ
จริงๆไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เลยค่ะ
จริงค่ะพี่บอยเอาจริงจริงๆอายอ่ะเวลาทำอ่ะ
เพลงนี้เนี่ยคิดว่าเสน่ห์มันอยู่ที่ตรงไหนพอฟังแล้วรู้สึกว่ามันแบบอิน
อยู่ที่เราอยู่ที่พวกเรา ก็เห็นอยู่คาตาพี่บอย
ไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อรับสิ่งนี้เลยอ่ะ
ด้วยพี่บอยดูด้วย
ไหนบอกว่าใสๆกันนะก็ไม่เห็นจะใสเลยอ่ะ
ใส่พวกเราใส่ยาศาสตร์
ที่สุดท้ายในหัวใจของเธอ
CGM48
อุ้ย
เดี๋ยวฉันชอบท่าสุดท้ายมากเลยอ่ะ สุดท้ายในหัวใจของเธอ นี่สอนหน่อยได้ไหมอ่ะ
เมื่อกี้หนูทำอะไรไป
สุดท้ายในหัวใจ ของเธอ
เจ๊สอนด้วย
พี่บอยมันต้องโยกไปข้างหลัง
อ๋อเป็นแบบ heart to อย่างงี้ผสมกัน
heart
อ๋อ
ประมาณนี้
เอากลับเชียงใหม่ได้แล้วต้องยกหลังใช่ไหมออม
ใช่เป็นการแบบ bounce แบบ
เรา
น้ำผลไม้นี้ฉันให้เธอเมลอนจูส
โอ้โห ก็ไม่ได้ยากนี่
ง่าย
อันนี้ยากกว่าอีก
อันนี้ก็ยากกว่าอีก
ทำไมพวกเธอดูน่ากลัว
เขาโผล่มานี่ แล้วพี่คนนี้แหละครับถ้าทางจะคอนแทคเลนส์แห้ง
ใช่ครับเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้นอนนะครับเมื่อวาน
แล้ว
คิดอะไรครับ
ปันเป็นไรอะปันนะปัน
ปันเป็นไรครับปันเป็นไรครับ คนอื่นเขายืนนิ่งกันแต่นี่เป็นไรครับอยู่ดีก็มาสับๆอ้าว
แล้วคนนี้จะแอบอะไร
น้อง น้องครับน้องไม่ต้องแอบขนาดนั้นก็ได้ครับ แต่เราคนนี้ครับรู้สึกอากาศหนาวครับเลยต้องกอดตัวเอง
ต้องการพี่ชายครับ
เพราะว่าอะไรครับ
พี่ชายฉันหนาวครับ แล้วคนนี้เขาเป็นอะไรครับรปภยังไงทำไมก็
บ้า
ไม่แล้วครับน้องเชอปราง
อยู่หน้ามอนี่กลางมากถูก
อยู่หน้าเขาจะโดนซ้อมแล้วครับ
เฮ้ย
ทำพี่แก้วคันแขน
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ก็อยู่ดีๆยืนแล้วก็
เขาต้องการสร้างภาพลักษณ์ให้มันดูคูล
แล้วก็
พี่แก้ว
แขน
พี่แก้วขยับเข้ามาหน่อยได้เปล่าหรือว่าแสงมันตกพอแล้วว่า
คุณแก้วครับคุณต้องขยับเข้าไปอีกนิดนึงเฮ้ย
เปลี่ยนหน้าที่นะ
กำกับแล้วของจริง
วันนี้เราก็เลยจะมาจำลองสถานการณ์ สร้างงานจับมือมาไว้ที่นี่ให้กับน้องๆ
แฟนคลับท่านต่อไปพี่กรณ์
สวัสดีค่ะ เรียกที่รักได้ไหมคะ
จับมือกับกาดต่อได้จับมือกับกาดต่อได้
ท่านต่อไปค่ะ แฟนคลับผักผมค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ชอบคนไหนสามคน
ชอบหมดเลยค่ะแต่ว่าชอบที่สุดก็ถ้าชอบที่สุดก็ชอบคนนี้
ไปต่อคิวนะลูก
อยากอยู่สีไหนปีที่แล้ว
จริงๆชอบสีเหลืองหนูเห็นพี่มิวสิกเล่นกระสอบแล้วกิน
แล้วอยากอยู่สีไหน
จริงๆอยากอยู่สีพาสเทล
อยากอยู่สีพาสเทล ไปต่อไปต่อแพนเค้ก
มีสีอะไรบ้างคะพี่ สีลุงสีลุง
อยากอยู่สีอะไรก็ได้ค่ะ ที่มีพี่น้ำหนึ่ง
โอ้ยเด็กมันเอา
ตกหลุมมาเธอแล้วนะ ติดใจเธอซะตั้งเยอะ
ออกจากเธอไม่ไหว
ย้ายสีหรือเปล่าปีนี้ย้ายสีเลยอยู่สีเขียวมาเปล่า
สีเขียวกำลังกินนะ
แม่ หนูไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้ เรามาร้องไห้ไปด้วยกันก็ได้ <laughs> แล้วหลังจากนั้นเธอก็เลยเข้าใจว่า เธอก็ไม่ได้จำเป็นต้องเข้มแข็งหรือ ไม่ร้องไห้ <laughs> อะไรเงี้ย ก็เลยแบบหลังจากค่อยๆค่อยๆพอเริ่มร้องไห้ แล้วมันก็เริ่มไปแล้วก็ไปเลยแล้วก็ไปอีกแล้วเนี่ย <laughs> นึกถึงแล้วก็ไป
อย่างน้อยเราก็เป็นความสามารถใหม่นะ
ไม่ มันไม่ได้หรอกว่ามันเหมือนมันเป็นการยอมรับตัวเองมากขึ้น มันทำให้เธอเข้าใจแล้วก็ รู้สึกดีกับตัวเองนะว่าจริงๆแล้ว มันก็มีมุมแบบนี้เหมือนกัน แค่เธอกดมันไว้มาตลอดทั้งชีวิตไม่เคยปล่อยมันออกมาเลย
I was just like, guys, I'm not, you don't make me do this every single time. Don't want a lot for Christmas. There is just one.
จริงๆแพ้คนลูบหัวแพ้เวลาคนลูบหัวแต่ว่ากอดก็รู้สึกอบอุ่นดีแบบว่าใกล้ๆกันแต่ว่าถ้ามิวนิกชอบอันไหนพี่ก็เลือกอันนั้นแหละ
หนูจะเป็นของหวาน แต่ถ้าพี่ๆมองนานๆ ระวังจะต้านทานไม่ไหวนะคะ
สุดขอบฟ้าหรือใต้ธาราหมื่นภูผาร้อยพันดารา